อุปะ หน่วยก้านเองดีเฮ้ยราศีมึงใช้ได้ฝากไว้ก่อน นี่ ถ้าเองรอดจากเหตุการณ์วันนี้ไปได้นะ เดินทางไปที่แผ่นดินเชียงรุ้ง แล้วพวกมึงสองคน จะได้เป็นทหารโชคดี ฮะ
งง เอาเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย อุบะ หน่วยก้านมึงดีราศีมึงจับ เอาไปน้องถ้ามึงรอดเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ไปเจอกูได้ที่ แผ่นดินเชียงรุ้งแล้วกูจะรับมึงไปเป็นทหารโชคดี พ่อ
มีเรียกชื่อเมืองด้วย
มาแล้วครับ โอ้โห เออ
อุบ้า หน่วยก้านมึงมันดีราศีมึงมันได้ ฝากเอาไว้ด้วยถ้ามึงรอดจากเหตุการณ์นี้ไปได้ไปหากูที่แผ่นดินเชียงรุ้งแล้วกูให้ความช่วยเหลือ เฮีย
เฮ้ย ไอ้พายกูต้องพูดสิ มึงพูดแล้วกูพูดอะไรอ่ะ
มึงเป็นใคร
อุบะ
เออ
หน่วยก้านเองมันดีราศีเองมันได้กูฝากไว้ด้วย ถ้าอยาก กูฝากไว้ด้วย กูฝากไว้ด้วย
ไม่เคยรับของจากคนแปลกหน้าจะบ้าไง
กูฝาก กูฝากไว้ด้วย
เพื่อมึงมายัดยากู
ราศี หน่วยก้านเอง
จะตามไหม จะตามอะไรทั้งหนาเนี่ย
จะรอดไหมเนี่ย
โชคดี
เดี๋ยว ลุกมาคุยกันก่อน
คุยอะไรวะ
ช่วยช่วยพี่เขาก่อน
มันอะไรเนี่ย มันอะไร
หน่วยก้านเองมันดีราศีเองมันได้
เออ
ฝากไว้ด้วย ถ้าเกิดรอดไปได้อยากเป็นทหารไปหากูที่แผ่นดินเชียงรุ้ง
เชียงรุ้ง
แล้วกูจะรับมึงไว้เป็นทหารเอง
เออเออ
โชคดี
โอเค แล้วมันอยู่อำเภออะไรอ่ะ มันมันกว้างนะเชียงรุ้งอ่ะ
มึง Google Map ไปเลยเดี๋ยวกูแปะโลให้
กูไม่ได้โหลดแอปมา มันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวกูส่ง อี เอ็ม เอส ไปให้
มันคืออะไรวะอี
โอ้ยเหี้ยมึงจะเอาหาไปไหนกูไปแล้ว โชคดี
อะไรของมัน
พวกเชียงรุ้ง ไปเข้าท่าเลยนะ
เอาเฮ้ย
อุบะ รูปร่างเธอดี ราศีเธอใช้ได้นะ ถ้าหากว่าเธอรอดวันนี้ไปได้ ไปหาฉันที่เชียงรุ้ง และฉันจะรับเธอไว้เป็นทหาร
เดี๋ยว ลืมเหาะ โอ้ยจะไปบ้าอะไรตามมันเรา
พ่อ
นี่ นี่ไง
อะไร
จับได้แล้วมานี่เลยไอ้สองคนนี้
เดี๋ยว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 
ห้ามหนีไปไหนเด็ดขาดเลยนะเพราะถ้าแกหนีไปเนี่ยฉันฟ้องตำรวจแน่นอนอ๋อ
อะไรอะไรใช่เลย
น้อยเนี่ยไอ้พวกแกเนี่ยนะเป็นพวกบ้ากามหื่นจริงๆเลยแกเห็นว่าฉันสามคนหน่อยไม่ได้ดูสิทำตัวแบบนี้ได้ยังไงแกไม่ใช่ลูกผู้ชายแน่นอนของการอยู่ในมืองูนี่กำลังลอกคราบเลยแกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงเนี่ยฮะนิสัยไม่ดีเลยจริงๆฉันเป็นผู้หญิงยิงเหยื่อต่อสู้ฉันก็ไม่ได้สู้ฉันก็ไม่ได้และอย่างนั้นจะมาปั้มฉันแกทำแบบนี้นะไม่ถูกไม่ต้องไม่ไหวแล้ว
เออ
หลบไปซะไอ้พวกมันจะถูกตะคุณกาหลบไปมึงอย่ามาขวางหน้ากู
ไม่ต้องพูดเงียบปากไม่ต้องเสือกไป
หลบไปซะกูบอกให้มึงหลบไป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 ไม่ไหวแล้ว
ไม่เกี่ยวกับมึงเลย
แสบสุดๆ
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะ
เออคือ
แกเพื่อนแกหนีไปอีกคนหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณ
แกมากันสามคนจะตำให้
เดี๋ยวไม่รู้เรื่องอะไรพอดีว่าผมเพิ่งจะผ่านมาแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้มีผู้ชายสามคนเขาวิ่งผ่านไปทางนั้น
ก็ใช่น่ะสิก็คือพวกแกยังไงเล่าอย่าทำเป็นไขสือจำไม่ได้เมื่อกี้นี้เนี่ยแกยังสู้กับฉันอยู่เลยนี่
ขวัญใจทำไงดี ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้พวกบ้ากาม
แล้วผมจะต้องทำยังไงล่ะครับคุณถึงจะเชื่อว่าผมไม่ใช่คนร้าย
เอาอีกแล้วกันฉันจะลองให้โอกาสพวกแกทั้งสองคนดูเดี๋ยวจะหาว่าฉันเนี่ยนะเป็นคนใจร้ายไม่ให้โอกาสคนอื่นบ้างเลย
เออคือ
แกฟังฉันให้ดี
ไม่ใช่จริงๆนะครับ
แกนะนะมาสู้กับฉันถ้าหากว่าแกนะเอาชนะฉันได้ฉันจะปล่อยแกไปแต่ถ้าหากว่าแกแพ้ฉันแล้วแล้วก็ฉันจะจับพวกแกทั้งสองคนไปส่งทางการให้เข็ดเลย หยิบดาบมาสู้กับฉันเดี๋ยวนี้
ยังไงอะขวัญใจ
สู้กับน้องฉันก่อน
มา
อ่ะ พูดไม่ทันเขา
แล้วเราไปสู้กับเขา
เป็นตุเป็นตะเขาพูดขนาดนี้ก็ต้องสู้แล้วฝ่าบาท
แต่เรา เอาแต่เราไม่ใช่คนร้ายนะ
ระวังตัวนะ
เอาเขาให้สู้ก็ต้องสู้ตามใจเขาหน่อยเหนื่อยใจ
คือ
ชุดสีเหลืองแกรอก่อนเลย
ได้เลยจ้ะ
ฉันสู้กับพี่ฉัน เข้ามา บอกให้เข้ามา
ฝ่าบาทระวังนะ อุ้ยว่องไวว่องไวมองไม่เห็นดาบเลยว่องไว
นี่ไง แกแพ้ซะแล้ว ฟองฟอดจัดการ
ขวัญใจ
ยังเหลือข้าพเจ้าอีกคนหนึ่ง
มันแน่อยู่แล้ว มันจะไม่หมดแค่นั้น เธอก็ต้องมาเจอกับฉัน
อืม
เอาดาบไป
ได้สิ ได้เลย
ฟอด ฟอดเป็นไงบ้าง
อันนี้เริ่มสู้หรือยังอ่ะ
ยังทักทายเขา
พี่คะ อาวุธคือดาบนะคะไม่ใช่ตีน
อ้าวในการต่อสู้มันก็ต้องมีมือมีเท้ากันบ้างหรอเว้ย ตัวอย่างควายนี่
อ๋อนี่เขาใส่วิกหรอกเหรอเนี่ย
เรามาเดิมๆกัน
อะไรเดิม
ฮะ
เรามา
อะไรอะไรวะ
เขาเรียกเดิมเลยวะ
เดิมพัน
เดิมพัน โอ๊ย
เรามาเดิมพันกัน
เดิมเดิม
และในการเดิมๆเนี่ยมีกติกาอะไรบ้าง
มีกติกาอยู่หนึ่งข้อ
อืม
อะไรเด้อ
ถ้าฉันแพ้ เธอต้องมาเป็นผัวฉัน ส่วนถ้าฉันชนะเธอก็ต้องมาเป็นผัวฉัน
เออ
เข้าใจไหม
รู้สึกว่าการสู้ตอนนี้กูจะเป็นต่อชัด
งั้นเดี๋ยวกูเป็นผึ้งเอง จะได้บินกระต่อไหม
ฮะ
ๆอะไรเล่นงี้กลับไปอยู่คณะเดิมไหม ไอ้เตี้ยว เอาไปโบราณเลยเชิดมา
สู้มาขวัญใจ
มา
ชนะ
เดิมๆแล้วนะ
ไม่ยอมอยู่แล้วฟาบาท
ไม่ต้องห่วงทองจันทร์
ชนะเท่านั้นนะสองคน
ระวังตัวนะฟอด
ถึงกับเดิมๆขนาดนี้ต้องชนะเท่านั้นนะ
ไม่ต้องพูด
แต่ถ้าถ้าเพื่อนผมชนะคุณต้องปล่อยผมไปนะ
แน่นอน สู้เขาฟอด
มาสักทีสิอีเหี้ยรออยู่
เฮ้ย เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ขึ้นแล้ว
เหม็นมาก
วิชามันเยอะอีฟอดอ่ะไม่ต้องห่วง
นี่แหละนี่แหละ
ศิษย์มีครู
ไม้ตาย
ใช่
ห้ามแพ้เขานะขวัญใจ เขาจะได้ปล่อยเรา
ยังไงกันล่ะ มา ตั้งให้สูง เฮ้ย เฮ้ย
มา
ฟอด
ตุงนิ่งนุ่ง
ฟัง เมื่อกี้ใครตบหน้าฟาด มึงตบหน้ากูไหม
อะไรเป็นอะไรกูที่ฝั่งนู้น
อ่ะ
เอียงผิดเปล่า
อ่ะที่ฝั่งนู้นเหรอ
ถูกแล้ว
เมื่อกี้
จับตัวเลย นี่ เห็นไหม
เอ้า เดี๋ยวก่อน
ครับ
โดนแน่มึง
เมื่อครู่นี้คือขวัญใจแพ้เหรอเนี่ย
แพ้
แพ้แพ้
โอ้โห
แพ้กลิ่นมัน
เป็นไง
ดีนะที่กูอ่อนให้อ่ะถ้ากูเอาจริงนะยังไงมึงก็ไม่ชนะ
ใช่ เก่งมาก
เออ
เรื่องอะไรเนี่ย
พวกแก พวกแกทั้งสองคนนะ เหมือนคนไม่มีน้ำยา
ไงต่อ
พี่ ไป จับพวกมันทั้งสองคนไปส่งทางการเลย ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว จะส่งทางการได้ยังไงเมื่อเข้าป่านนี้แล้วทางการปิดแล้ว
เอ้า มันปิดอะไรตอนนี้เนี่ย เอายังไงดีอะพี่ ถ้าอย่างนั้นฉันว่า เอา เอา
เจหูไม่ดีตายังไม่ดี หายจะบอดจริงนะกูเนี่ย
ฉันว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมีวิธีมีวิธี
เล่นลิเกกับมึงต้องทำประกันแล้ว
ฉันว่าเอาทั้งสองคนเนี่ยไปส่งที่บ้านก่อนก็แล้วกันไปกลับบ้าน
เฮ้ยไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไปส่งมันที่บ้านเนี่ยถ้าเกิดมันเดินไปมันรู้ทางเข้าบ้านเรามันก็ มันก็พาพวกมาทำลายบ้านเราได้อะดิ
เอายังไง
แต่มันจะ
เอายังไง พี่จะเอายังไง
นี่ไงเอาผ้าปิดตามัน
เจ๊ เดี๋ยว
ทำไม
คุณระวังนะผมจะพาพวกไปทำลายบ้านคุณ
เจ๊เจ๊พูดเหี้ยอะไรอ่ะ ผมฟังไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย
เกาผ้าน่ะปิดตาสองคนก็แล้วกันไปจะได้จำทางกลับ
เอ้ยปิดทำไมเรา
ปิด
ปิดตาไว้
ปิดคนนั้นไปปิดคนนั้น
ปิดตาเลยไปเลยเอาเลยเอา
ปิดปิด ปิดอ่ะปิดเอง
จะบ้าหรือยังไง
มึงกูมึงกู
เอาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
เร็ว
เดี๋ยวผมตาหลุด
พี่มันพี่มันเหม็น
ปิด แค่นี้มันก็มองไม่เห็นแล้วฟองจันทร์
พี่มันเหม็นจริงๆ
เออแค่นี้มองไม่เห็นแล้ว จับตัวมันไป
ไป ไปบ้านฉันได้แล้ว เดินไป
จับมือไว้นะขวัญใจ
อย่า
คุณจะ
ไป
ตุกติกนะ
พาผมไปไหนเนี่ย
ไม่เห็นไม่ใช่นู่นซ้ายสิ
ไหนนะ
ซ้ายตรงไปนู่น
อ่ะ ที่ผายขนาดปิดแล้วยังรู้ดีอีก
ตรงไปตรงไป
มึงมันคนไม่มีน้ำยาอยากมีน้ำยาไหมล่ะ
ทำไง
ขายนมจีนสิ
ไว้ตายแล้ว
การที่ฟองจันทร์เธอทำแบบนี้